สวัสดีครับนักศึกษาที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นการปฐมนิเทศนะครับ ชุดวิชา 32754 การจัดการการบริการ การจัดการการตลาด แล้วก็การจัดการเชิงกลยุทธ์นะครับ เพื่อให้นักศึกษาเข้าใจว่าเรามาเรียนวิชานี้ไปทำไมนะครับ วัตถุประสงค์ในการเรียนคืออะไร การเตรียมตัวเรียนเป็นอย่างไร และจะประเมินผลอย่างไรนะครับ เริ่มจากวัตถุประสงค์ก่อนนะครับ วิชานี้อยากให้นักศึกษาได้เรียนเพื่อ1นะครับมีความรู้เกี่ยวกับแนวคิดของทฤษฎีด้านการบริการนะครับ 2. มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีด้านการตลาดนะครับ และ 3. มีความรู้เกี่ยวกับทฤษฎีด้านการจัดการเชิงกลยุทธ์ เสร็จแล้วอยากให้นักศึกษานำความรู้ทั้ง 3 ด้านเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการวางแผนพัฒนาการเรียนและการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ โครงสร้างของเนื้อหาวิชานี้ก็จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนใหญ่ๆ อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ครับ 1 คือเรื่องของการบริการนะครับ อันที่ 2 เป็นเรื่องของการตลาดและอันที่ 3 เป็นเรื่องของการจัดการเชิงกลยุทธ์นะครับ อยากให้นักศึกษาเข้าชมนะครับรายการโทรทัศน์ที่อัดเพื่อ เป็นความรู้ส่วนเสริมนะครับ ในเรื่องของการจัดการบริการเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 รายการนะครับ รายการที่ 1 เป็นเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นของการบริการ ก็จะบอกว่าแนวคิดการบริการคืออะไร มันสำคัญอย่างไรนะครับ ตอนที่ 2 คือประเภทของการบริการว่าการบริการเนี่ยเราแบ่งเป็นทั้งหมดกี่ประเภท และตอนที่ 3 คือลักษณะของการบริการ อันนี้เป็นรายการที่1นะฮะรายการที่ 2 ก็คือเรื่องของปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการกำหนดรูปแบบการให้บริการนะครับ มี 3 ตอนเช่นกันนะครับ ตอนที่ 1 คือประเด็นที่ต้องพิจารณาในการกำหนดรูปแบบการบริการนะครับ ตอนที่ 2 ทำยังไงถึงจะยกระดับคุณภาพบริการให้มันดียิ่งขึ้น และตอนที่ 3 คือนวัตกรรมการบริการ ซึ่งเราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้มีการให้บริการรูปแบบใหม่ๆ เกิดขึ้นมากมายนะครับ ก็คือเรื่องของนวัตกรรมการให้บริการนี่แหละครับ รายการสุดท้ายของการบริการนะครับ คือตอนที่3นะฮะ การศึกษาวิจัยในธุรกิจการบริการนะครับ ประกอบไปด้วย 2 ตอนคือขอบเขตและการวางแผนศึกษาในการวิจัย และตัวอย่างของงานวิจัยที่ใช้ในเรื่องของการบริการ งานวิจัยนี่สำคัญนะครับ นอกจากนักศึกษาเรียนในวิชานี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีวิชาเกี่ยวกับเรื่องของการวิจัยนักศึกษาจะได้นำความรู้ตรงนี้ไปประยุกต์ใช้ได้ด้วย อันนี้เราก็จะจบในเรื่องของส่วนที่ 1 การจัดการการบริการ ทีนี้มาดูส่วนที่2นะครับ ส่วนที่ 2 คือเรื่องของการจัดการการตลาด ประกอบไปด้วย 3 รายการหรือ 3 บทนะฮะ3บทก็คือ อันแรกของการตลาดคือเรื่องของการวิเคราะห์สภาพแวดล้อม แล้วก็การศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภค โดยเนื้อหาที่อัดเนี่ยจะแบ่งเป็น 3 ตอน ตอนหนึ่งคือเราจะพูดภาพทั่วไปว่าการตลาดคืออะไรสำคัญอย่างไรและพฤติกรรมผู้บริโภค หมายถึงอะไร ทำไมเราต้องศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับ ตอนที่ 2 ของบทนี้จะพูดถึงปัจจัยที่ส่งผลให้กับพฤติกรรมผู้บริโภคนะฮะว่า ปัจจัยอะไรเข้ามาพฤติกรรมผู้บริโภคจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับ ส่วนตอนสุดท้ายจะพูดถึงตลาดธุรกิจ เพราะว่าเราไม่ได้ค้าขายกับ ผู้บริโภคที่เป็นรายย่อยๆ แค่เพียงอย่างเดียว ยังมีการค้าขายระหว่างบริษัทกับบริษัท องค์กรกับองค์กร ในตอนนี้แหละครับที่เราจะอธิบายแล้วก็เรียนรู้กันถึงเรื่องว่าการทำธุรกิจ ระหว่าง business business หรือว่าที่เรียกกันว่า B2B เนี่ยทำอย่างไรนะครับ อันนี้เป็น ส่วนแรกของเรื่องของการตลาดนะครับ รายการที่ 5 ก็คือส่วนที่ 2 การตลาดก็คือ จะพูดเรื่องการทำการตลาดเป้าหมายนะฮะที่คุ้นคุ้นหูก็คือ STP ทำไมต้องมีการทำการตลาดเป้าหมาย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราค้าขายทั่วไปเนี่ยเราไม่ได้ผลิตของอย่างเดียวขายให้ทั้งตลาดถูกไหมครับ เราผลิตของอย่างหนึ่งขายให้กับเด็ก ผลิตของอย่างหนึ่งขายให้กับผู้ใหญ่ อันนี้ผมพูดแบบค่อนข้างจะหยาบมากๆเลยนะครับแบ่งเป็นการแบ่งที่หยาบมาก ถ้าแบ่งละเอียดคือผู้ใหญ่คนนั้นชอบแบบไหนมีรายได้เท่าไหร่ การศึกษาเท่าไหร่ มีพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตอย่างไรเนี่ยบทที่5เนี่ยแหละครับที่จะทำให้เรารู้ว่า เวลาเราจะค้าขายกับใคร เราควรจะวิเคราะห์ว่าลูกค้าของเราเนี่ยคือใคร เช่น ถ้าขายเสื้อคลุมท้องขายกับใครครับ ก็ขายกับผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์นะครับ ขายรถ Mercedes-Benz หรือว่ารถ Volvo BM ที่มันราคาแพงๆขายให้กับใครครับ ก็ขายให้กับคนที่มีฐานะค่อนข้างดี และมีหน้าที่งานค่อนข้างดี อย่างนี้ครับ การตลาดเป้าหมายจะทำให้เรารู้ว่า ถ้าเราจะค้าขายอะไร กับใคร เราควรจะแบ่งส่วนตลาดอย่างไร เลือกส่วนตลาดอย่างไร แล้วก็ บอกลูกค้าที่เรียกว่าการวางตำแหน่งทางการตลาดว่าเราดีอย่างไรเหมาะกับเขาอย่างไร อันนี้เป็นเรื่องของการตลาดเป้าหมายนะครับ รายการที่ 6 หรือว่าตอนที่ 3 ของ การตลาดก็คือ เรื่องส่วนผสมการตลาด เรื่องนี้เป็น basic นะครับ เป็น basic เป็นความรู้พื้นฐาน แต่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ การเรียนการตลาดเนี่ยจะต้องรู้เรื่องของ 4P เนี่ยเป็นอันดับแรก ๆ เลยนะครับ เรื่องส่วนผสมการตลาดก็จะประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ product นะครับ อันที่ 2 price ราคา อันที่ 3 place การจัดจำหน่าย และการที่ 4 promotion การส่งเสริมการตลาด ทั้ง 3 รายการนี้นะครับ 4 5 6 ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการการตลาด ทีนี้มาดูตอน ส่วนสุดท้ายแล้วครับ การจัดการเชิงกลยุทธ์จะมีทั้งหมด 4 รายการ เป็นรายการที่ 7 8 9 10 เริ่มจากอันที่ 7 นะครับ นักศึกษาจะได้เรียนเกี่ยวกับแนวคิดเกี่ยวกับการจัดการเชิงกลยุทธ์ พอคำว่าแนวคิดเนี่ยมันจะพูดพื้นฐานคล้ายๆความรู้พื้นฐานนะครับ การจัดการเชิงกลยุทธ์คืออะไรนะครับสำคัญอย่างไรมีประโยชน์อย่างไร มีวัตถุประสงค์อย่างไรทำไมต้องเรียนนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของแนวคิดนะครับพอ ตอนที่ 2 ของรายการที่ 7 จะเป็นเรื่องของกระบวนการจัดการเชิงกลยุทธ์นะฮะว่าเริ่มตั้งแต่ 1 2 3 4 5 ไปจนถึงสุดท้ายเนี่ยเขามีขั้นตอนอย่างไรที่จะจัดการ ทำธุรกิจได้อย่างมีชั้นเชิงมีกลยุทธ์นะอันนี้เป็น รายการที่7นะครับรายการที่ 8 พูดถึงเรื่องของการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางธุรกิจ แบ่งเป็น 3 ตอน ตอนที่ 1 คือ การวิเคราะห์ ขั้นที่1นะครับ ตอนที่ 2 คือการวิเคราะห์ในขั้นที่ 2 อันที่ 3 คือการวิเคราะห์ในขั้นที่ 3 รายละเอียดพูดอย่างนี้อาจจะยังฟังเอ๊ะแล้วยังงงๆอยู่รายละเอียดเดี๋ยวไปศึกษาไปชมเทปที่อัดเอาไว้นักศึกษาจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ตอนต่อไปคือการกำหนดกลยุทธ์ระดับองค์กรนะครับ กลยุทธ์เนี่ยมี ทั้งระดับองค์กร ระดับธุรกิจ และก็ระดับหน้าที่ รายการที่ 9 และรายการที่ 10เนี่ยท่านอาจารย์ที่รับผิดชอบเรื่องนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า กลยุทธ์ระดับองค์กรหรือองค์การคืออะไร อันนี้เป็นตัวร่มใหญ่ที่สุดนะครับ อันที่2และระดับธุรกิจเป็นยังไงนะครับ และอันสุดท้ายแล้วถ้ากลยุทธ์ระดับหน้าที่เป็นยังไงนะครับ พูดมาทั้งหมดแล้วนักศึกษาจะพอเห็นภาพแล้วนะครับ ทีนี้มาลองดูว่าแล้วการเตรียมตัวเพื่อให้สามารถเรียนได้อย่างประสบความสำเร็จตามที่เราตั้งใจเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็มีการเตรียมตัวและการวางแผนนะครับ กิจกรรมที่นักศึกษาต้องทำนะครับ นักศึกษาจะมีเวลาเรียนเนี่ยตั้งแต่ 15 มีนาคมนะครับไปจนถึง 21 กรกฎาคม นักศึกษาควรใช้เวลาที่ มีเนี่ยจากการศึกษาสื่อการสอนหลักคือประมวลแนวศึกษาของชุดวิชาประกอบกับการค้นคว้าเพิ่มเติมรวมถึงชมรายการเนี่ยแหละครับจะทำให้เห็นภาพมากขึ้นแล้วก็สามารถอ่านประมวลสาระแล้วก็ ศึกษาเอกสารเพิ่มเติมได้อย่างเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับนักศึกษาทำกิจกรรมตามที่กำหนดให้นะครับแล้วก็ คิดว่าอาจจะศึกษาเพิ่มเติมจากกรณีศึกษาที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบันนะครับลอง apply เข้ามาใช้นะครับสัปดาห์ละประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ อันที่2นักศึกษามีการจัดกิจกรรมจัดตารางเวลาว่า อาทิตย์นี้ต้องทำอย่างไรนะฮะอาทิตย์นี้จะค้นคว้าเพิ่มเติมอย่างไรแล้วก็ทำเป็นตารางว่าสรุปแล้วในสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราจะแบ่งเวลาให้กับวิชานี้ประมาณกี่ชั่วโมงซึ่งถ้าแนะนำก็ไม่น่าจะน้อยกว่า 2-3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับมากกว่ายิ่งดีนะครับ มาถึงการเตรียมตัวครับ เตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ 1 เตรียมกายนะฮะ2เตรียมใจ 3 เตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกเตรียมกายอะไรครับทำสุขภาพให้แข็งแรงครับ แบ่งเวลาให้ลงตัวถ้าเราโหมมากเกินไปก็อาจจะไม่สบายได้นะครับแต่ถ้าน้อยเกินไปก็อาจจะมีเวลาที่ไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นต้อง balance ให้ดีนะครับเตรียมกาย 2 เตรียมใจทำใจสบายๆครับอาจารย์ที่สอนชุดวิชานี้ใจดีทุกคนนะครับเนื้อหาไม่ได้ยากเลยถ้าเราชม วิดีโอที่อัดเอาไว้ประกอบกับการอ่านหนังสือค้นคว้าเพิ่มเติมทำการบ้านส่งเข้าเรียนครบ อาจารย์รับรองว่าไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับอันที่ 3 เตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกคือหามุมที่เหมาะ เงียบๆเหมาะสำหรับศึกษาถึงแม้จะเป็นการ สอนแบบ ออนไลน์ก็หามุมที่มันสงบนะครับแล้วก็เตรียมอุปกรณ์การเรียนที่คิดว่าต้องใช้เอาไว้ข้างๆตัวเมื่อเวลาเราต้องเรียนนะครับ การดำเนินการศึกษา จริงๆก็ได้พูดไปแล้วเมื่อกี้ก็จะขอคล้ายๆ สรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ทำตามแผนกิจกรรมการศึกษานะครับ ศึกษาแนวชุดวิชานะครับ ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมจากห้องสมุดศูนย์วิทยาหรือแหล่งค้นคว้าอื่นๆนะครับทำกิจกรรมตามที่อาจารย์ในชุดวิชากำหนด อันนี้สำคัญนะครับ มีคะแนนทำกิจกรรมตามที่อาจารย์ในชุดวิชากำหนด แล้วก็เข้าสัมมนาให้ครบตามวันและเวลาสถานที่ตามที่มหาวิทยาลัยกำหนด ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ง่ายมากสะดวกกับท่านมากเลยเป็นออนไลน์นะครับ อันสุดท้ายสำคัญไม่น้อยกว่ากันเลย ศึกษาล่วงหน้า ก่อนจะมาเรียนเนี่ยอ่านล่วงหน้า อ่านแล้วอาจจะยังไม่รู้เรื่องทั้งหมดนะครับ แต่อย่างน้อยพอท่านมาเจออาจารย์ในออนไลน์ เจอกันแบบเรียลไทม์ท่านจะรู้ว่า อ๋อ ที่เราสงสัยเนี่ยมันคือแบบนี้นี่เอง หรือถ้าท่านมีคำถามตอนอ่านแล้วไม่เข้าใจ เก็บเข้ามาถามในห้องได้เลยครับนะฮะ เอกสารนะครับ เอกสารก็คือเป็นแนวการศึกษาที่แจกให้นะครับ เป็นแผนกิจกรรมการศึกษา แล้วก็เอกสารที่นักศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม อาจจะดูตำราที่เกี่ยวข้องนะครับ คิดว่าอาจารย์ตอนที่สอนเนี่ยน่าจะมีการสอนถึงการค้นเอกสารด้วยนะครับ อย่างผมอาจจะยกตัวอย่างว่าเข้าไปค้นออนไลน์เนี่ยมีบทความเรื่องนี้เรื่องนี้น่าสนใจเนี่ยอันนี้ถามได้เลยในห้องนะครับ มาตอนสุดท้ายแล้วครับ แล้วประเมินผลการเรียนอย่างไรนะครับ วิชานี้อย่างที่บอกท่านไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เรามีกิจกรรมระหว่างภาคเรียนคือคะแนนเก็บพูดง่ายๆ 50% ละนะครับ ถ้าท่านทำคะแนนเก็บตัวนี้ได้ 50% ละ ที่เหลือก็เป็น เรื่องสอบแล้วก็เรื่องรายงาน เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ไม่น่าที่จะกังวลเลยนะครับ มี3ส่วนก็คือส่วนของการบริการ ส่วนของการตลาด ส่วนของการจัดการเชิงกลยุทธ์ แต่ละส่วนเนี่ยจะมีงานอยู่ 2 ชิ้น นักศึกษาทำให้ครบครับ บวกกับเข้ารับการสัมมนาเสริมเนี่ยคะแนนเก็บ มารออยู่แล้วนะครับ ทีนี้คะแนนสอบนะครับ คะแนนสอบคือถ้าเป็นเรื่องของการบริการเรามีข้อสอบ 1 ข้อ 15 คะแนนนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของการตลาดอีก 1 ข้ออีก 15 คะแนน และก็การจัดการเชิงกลยุทธ์อีก 1 ข้อ 20 คะแนน นักศึกษาถ้ามีคำถามนะครับ อ่านหนังสือจดเอาไว้แล้วเวลาเจอหน้ากันทางออนไลน์เนี่ยถามอาจารย์ที่สอนได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จโชคดีนะครับ แล้วก็เตรียมตัวในการเรียนให้พร้อมแล้วพบกันครับ